กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน สนับสนุนโดยบัตรกดเงินสดยูเมพลัส ยาสีฟันซอลส์ ซูซูกิ ซีเอส บ้านและคอนโดโดยลลินพร็อพเพอร์ตี้ ไทยประกันชีวิต น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก ปลากระป๋องโรซ่า
มาดูคะแนนกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่ายังเหลือการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งทั้งคู่เลยนะฮะ
คะแนนของน้องสนับจากอุตรดิตถ์คือ
เป็นแผลในกายแค่ไหนทนได้ แต่แผลรักปักดวงใจ พี่ทนไม่ได้ หรอกนะ
โอ้เก้าร้อยหกสิบสามคะแนนนะครับ
เก้าร้อยหกสิบสามได้อีกสิบห้าก็เป็นเจ็ด
เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด
อ่ามาดูฝั่งสมุทรสาครบ้างนะครับคะแนนของน้องมดคือ
ครับ
ได้ยินเสียงบรรเลงดนตรีเหมือนกระดีได้ฝน เหล่าหางเครื่องยกพลขึ้นเวทีต่างละรีเริงรา
แปดเหมือนกันแล้ว
เก้า
โอเค เก้าร้อยหกสิบแปดคะแนนครับ
อ่า และตอนนี้ที่หนึ่งในตารางนะครับอุตรดิตถ์ครับ
ครับ
ที่สองสมุทรสาครนะฮะสมุทรสาคร
พบกับการสะสมคะแนนของแชมป์ของเราต่อไปนะครับในกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าแชมป์อุตรดิตถ์ ปะทะแชมป์สุราษฎร์ธานี ชิงล้านเพื่อพัฒนาชุมชนหลังละครจบ